พี่โพช่วยดูหน่อยรีโมทมันเปิดล็อกไม่ได้
ใช้ไม่ได้ใช่ไหมปลดล็อกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อยากรู้ไหมครับว่าทำไมถึงปลดล็อกไม่ได้
ทำไงคะ
คันนี้แบตเตอรี่หมดเดี๋ยวพี่แกะให้ดูนะหลายๆยี่ห้อมีวิธีการแกะที่คล้ายๆกันอ่ะเห็นไหมดึงกุญแจสำรองออกมาแล้วนะวิธีการแกะก็คืออ่ะเสียบกลับเข้าไปแต่ว่าไม่ต้องสุดนะนิดนึงแล้วก็ บิด นะบิดเบาๆนะไม่ต้องแรงนะ
อืมปิดไปแล้ว
ปุ๊บนี่
อุ้ย
ตอนนี้ออกมาแล้วนะตัวเนี้ย
หนัก
แผงตัวเนี้ยสามารถยกออกมาได้ นะสามารถยกออกมาได้เอาแต่ออกมาหมดเลยตอนนี้นะวิธีการถอดหลังจากที่แกะออกมาแล้วตรงนี้จะเห็นถ่านแบตเตอรี่เห็นไหม เนี่ยเราดู number ของเขาว่าเบอร์อะไร แล้วก็แค่ซื้อมาเปลี่ยนกลับก็จะใช้ได้เหมือนเดิมวิธีการประกอบก็คือแค่ประกบแล้วก็กดให้มันเข้าลิ้นเข้าเขี้ยวแค่นั้นเองครับง่ายๆนี่แหละฮะอีกวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทง่ายๆนะฮะไม่ต้องไปเสียเงินหลักร้อยแค่หลักสิบก็สามารถมีรีโมทที่มีไฟใช้งานได้ปกติกลับมาใช้แล้วนะฮะอยากได้ทริคดีๆวิธีการดูแลรักษารถดีๆโดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายกดติดตามไว้ครับ